ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับก็ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ บอกว่าจะเป็นประโยชน์นะครับโดยเฉพาะเรื่องของประชาชน หากจะปลูกไว้ในเชิงเศรษฐกิจนะครับและก็จะไปสร้างมูลค่าได้ และแน่นอนเรื่องของเชิงอุตสาหกรรมที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยด้วยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้พูดถึงเรื่องของกฎหมายพืชกระท่อมพศ บอกว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยเพื่อรองรับพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษฉบับที่แปดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และกฎหมายว่าด้วยพืชกระท่อมจะเป็นการควบคุมการกำกับดูแลการใช้พืชกระท่อมเท่าที่จำเป็นนะครับเพื่อไม่ให้มีการบริโภคพืชกระท่อมมากจนเกินไปและจะเกิดอันตรายต่อสุขภาพได้นอกจากนี้เพื่อเป็นการป้องกันการนำพืชกระท่อมไปใช้ในทางที่ผิดนะฮะโดยการเพาะปลูกพืชกระท่อมเนี่ยเพื่อประโยชน์ในเชิงของอุตสาหกรรมการค้าขายการนำเข้าหรือการส่งออกใบกระท่อมเพื่อประโยชน์ในเชิงอุตสาหกรรมจะต้องได้รับการอนุญาตก่อนนะครับโดยจะต้องคำนึงถึงการใช้ประโยชน์และประชาชนตามวิถีของชุมชนด้วย ทางนี้นะครับในส่วนของกฎหมายนี้ได้กำหนดให้มีการปลูกพืชกระท่อมการนำเข้าและการส่งออกใบกระท่อมเชิงอุตสาหกรรมการขายใบกระท่อมเชิงอุตสาหกรรมหรือเกินปริมาณที่กำหนดจะต้องขออนุญาตก่อนรวมไปถึงการกำหนดคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของผู้รับใบอนุญาตในการเพาะปลูกแหละครับโดยเฉพาะเรื่องของการขายการนำเข้าการส่งออกพืชกระท่อมการกำหนดมาตรการต่างๆควบคุมการรับอนุญาตโดยจะต้องมีการพูดถึงกรณีการขออนุญาตนะครับว่าฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายที่กำหนดไว้หรือไม่ด้วยโดยผู้อนุญาตนะครับมีอำนาจในการพักใช้ใบอนุญาตหรือเพิกถอนใบอนุญาตได้เช่นกันนอกจากนี้ก็จะมีการกำหนดมาตรการในการกำกับการดูแลการโฆษณาการบริโภคใบกระท่อมในการคุ้มครองสุขภาพของผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีด้วยนะฮะนอกจากนี้ได้พูดถึงเรื่องของคนบางกลุ่มที่มีความเสี่ยงในด้านของสุขภาพจากการบริโภคใบกระท่อมด้วยเช่นกันอย่างไรก็ตามนะครับจากที่การได้มีการพูดถึงกฎหมายยกเลิกใบกระท่อมหรือว่าปลดล็อกเนี่ยนะฮะจากการเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้าตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งมีผลบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้นะครับจะทำให้สามารถนำพืชกระท่อมไปใช้ประโยชน์ด้านต่างๆได้อย่างกว้างขวางนะครับ ประกอบกับพืชกระท่อมเนี่ยเป็นพืชที่สามารถนำไปพัฒนาถึงสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่สามารถสร้างมูลค่าในทางเศรษฐกิจได้อีกหลายอย่างด้วยแหละครับ